สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนโซโล่ เพลงอะไรก็ยอมนะครับอันดับแรกนะครับ เราดีดสาย ที่6นะครับดีดสายเปล่า ดีดเล่น3โน้ตต่อ1สายนะครับ ดีดป่า นะแล้วก็กดช่องที่2นะครับอันนี้ช่องที่1ช่องที่2สาย6นะครับ แล้วก็นิ้วชี้อยู่ช่องที่2นิ้วนางอยู่ช่องที่4นิ้วก้อยอยู่ช่องที่5 1 2 3สาย5ก็ช่องเดียวกันเลยนะครับ ดีดไล่สาย6ก่อน แล้วก็ลงมาสาย5นะ แล้วก็สไลด์ จากช่องที่5มาช่องที่7นะ เราดีดสายเปล่าก่อนป่า เขย่าซ้ายหน่อยนะครับ โอเคนะครับต่อไป นะต่อจากตรงนี้นะครับ นะ ตรงนี้ครับ สาย5ช่องที่4อันนี้สาย4นะครับนิ้วชี้อยู่ช่องที่2นิ้วนางอยู่ hammer on เหมือนเราตบอ่ะ ช่องที่4แล้วก็ยุบ แล้วก็ขึ้นมาก่อน แล้วก็ สไลด์ ช้าๆนะครับ แล้วก็ อันนี้สาย3นะครับช่องที่4ดีด นี่ก้อยอยู่ช่องที่6สาย3เหมือนกัน ส่วนนิ้วนางเนี่ย เราขึ้นมา อยู่สายที่4นะแล้วก็สไลด์มา จากช่องที่6ไปหาช่องที่4นะ เห็นไหมสไลด์มา เห็นไหม ต่อไป <laughs> อันนี้สายสามสายสี่สายสี่นะฮะช่องที่สอง นี่ สายสี่แล้วก็ขึ้นมาสายห้า สามโน้ตเลย เริ่มจากนิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ เริ่มจากช่องที่สี่ ช่องที่สามช่องที่สอง ไม่ได้เล่นเร็ว เห็นไหมครับ แล้วก็ต่อไปก็ เล่นแบบนี้ ลิ้นการกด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 ก่อนสายหก ดีดดีด ปา แล้วก็สายห้า สายห้าดีดดีดสายเปล่า แล้วกดสายหก แล้วก็ hammer on สายห้า ตบลงอ่ะ นะ สไลด์จากสายหกนี่สไลด์จาก ช่องที่สี่ แล้วก็มานี่ เหมือน เล่นคู่เสียงนะครับ คอร์ด D มาหา E คู่เสียงนี่ก็คือแบบว่า เรากด สาย 5 กับสาย 4 สาย 4 จะใช้นิ้วก้อยนะครับ อยู่ช่องที่ 7 ส่วนนิ้วชี้ ส่วนสาย 5 เนี่ยอยู่ช่องที่ 5 สไลด์มาแบบนี้ สไลด์มาช่องนี้ นี่ช่องที่ เป็นช่องที่ 9 เนาะ สไลด์มา ดีดคู่กันเลย แล้วก็ต่อไป สไลด์ จาก ช่องที่2นะครับสาย 5 สไลด์มาช่องที่ 4 ลงมา นิ้วชี้ลงมาสาย 4 ไล่ลงมา ช้าๆ ไล่ลงมาถึงสาย 3 แล้วก็กลับ สไลด์กลับ นะสาย3นะ อันนี้อยู่ช่องที่6ดึงมา ช่องที่4สไลด์กลับมา ช่องที่2รวมกัน ต่อไป ตรงนี้นะครับสายที่3นะ ช่องที่6ส่วนนิ้วชี้นี่สาย2ช่อง5อันนี้นิ้วกลาง ช่อง7ดีดนิ้วกลาง ดีดสาย3แล้วก็สาย2แล้ว ส่วนนิ้วนางเหมือนกับ hammer on ตบลง สาย2นะ เห็นไหม สไลด์มาช่องที่9จากช่อง7มา9แล้วก็ นิ้วชี้ ช่อง5ต่อไป สไลด์ <laughs> จาก สไลด์จากช่องที่4สาย3นะ สไลด์มาช่อง6นิ้วชี้ สาย2นี่5 7 9 10ก็ประมาณนี้ ต่อไป ลันสาย2นะครับช่องลันช่องที่13นะ อันนี้12นิ้วกลางอยู่12ส่วนนิ้วชี้ จากช่อง10มา9แล้วก็นิ้วกลางขึ้นมาสาย3สาย3ช่อง9สไลด์มาช่อง11โอ้ นิ้วนางช่อง12สาย2สาย3ช่อง11 อันนี้สาย2นะ ตัวนี้ก็ สาย3 hammer on สาย3ช่องที่11แล้วขึ้นมาช่อง สาย4ขึ้นมาสาย4อันนี้ช่อง7สาย4แล้วก็สุดท้าย นะ สาย1ช่องที่10สไลด์มาช่อง12อันนี้ช่อง10ช่อง9แล้วก็นิ้วกลางขึ้นมาสาย2ช่อง10ช้าๆนะครับ โอเคครับ ลองฝึกดูนะครับ